สวัสดีครับ ถ้าใครกำลังกังวลใจนะครับ หรือมีปัญหาเรื่องกลิ่นตัวอยู่นะครับ แล้วแก้ไม่ตกนะครับ ไม่ว่าจะใช้ผลิตภัณฑ์อะไรก็ช่างนะครับ หรือว่าจะทำวิธีไหนก็ตามนะครับ แล้วแก้ปัญหาไม่ได้นะครับ ช่องนี้นะครับ จะรวมทุกๆสารพันปัญหานะครับ ที่เกี่ยวเรื่องกลิ่นตัวนะครับ ที่คุณอยากรู้ ที่คุณอยากทราบ ที่คุณอาจจะค้นหามานานแล้วไม่เจอคำตอบนะครับ แต่ช่องนี้มีคำตอบให้ครับ ตามไปชมเลยครับ โรลออนทำให้รักแร้ดำได้ยังไง โรลออนนะครับ มันเป็นรูปแบบของผลิตภัณฑ์ระงับกลิ่นกายรูปแบบหนึ่งในท้องตลาดที่ราคาไม่สูงนักและเป็นที่นิยมนะครับ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้ระงับกลิ่นกายที่มีมานานมากนะครับ ผมเองนะครับก็เป็นคนที่เคยใช้มาก่อนนะครับผมเราต้องเข้าใจว่าโรลออนเนี่ยมีส่วนประกอบอย่างไรบ้างของขวด อันแรกนะครับก็จะมีฝาปิด ถัดมาครับก็จะเป็นตัวของลูกกลิ้งครับ มาด้านล่างก็จะเป็นขวดบรรจุภัณฑ์นะครับ คราวนี้กลไกการทำงานของโรลออนเมื่อเราเอามาใช้กับบริเวณผิวใต้รักแร้ของเราเพื่อดับกลิ่นเนี่ยทุกๆขวดครับเขาจะเขียนหมดเลยครับ ใช้หลังอาบน้ำเห็นเพราะว่าหลังจากอาบน้ำเสร็จปุ๊บเนี่ย เราก็จะได้มีการชำระล้างในกลุ่มที่เป็นแบคทีเรียออกไปนะครับ ให้เหลือน้อยที่สุดตัวของโรลออนเองนะครับ พอเราเปิดฝามาเสร็จปุ๊บก็จะเจอกับลูกกลิ้ง เราก็จะทำการเอาตัวโรลออนนี่แหละออกมาจิ้มบริเวณรักแร้นะครับ แล้วเราก็ กดครับ ถูครับรักแร้กว้างหน่อย ผิวแร้กว้างหน่อยนะครับผมผมไม่กว้างมากก็อาจจะสักสามครั้ง แต่บางท่านเป็นนักกล้ามไงนักเพาะกายนะครับ ก็จะแบบกว้างก็จะถูประมาณสี่ครั้งห้าครั้งทำไมต้องถูเยอะ นอกจากที่บริเวณผิวรักแร้เนี่ยกว้าง คือเขาไม่มั่นใจนะครับว่ามันจะครอบคลุมหรือเปล่า เลยต้องถูปริมาณเยอะเบิร์นนะครับ เกิดทำให้เกิดรอยคล้ำได้ยังไง แน่นอนครับ ของทุกอย่างบนโลกใบนี้นะครับ เมื่อมีการขัดสีกัน ย่อมเกิดรอยดำถูกไหมครับ เมื่อเกิดรอยดำนะครับ มันก็ตามมาด้วย รอยยักและรอยย่นถูกไหมครับ คิดตามผมนะ ผมก็ใช้เปิดฝามาเอาโรลออนมาจิ้มแรกๆปั๊บ ผมคงไม่จิ้มเฉยๆแล้วก็ถูไม่ใช่ครับ ผมต้องข่มครับข่มเพราะว่าต้องให้ลูกกลิ้งมันกลิ้งครับ กลิ้งเอาอะไรครับ เอาน้ำยาที่อยู่ข้างในขวดนะออกมาทาบริเวณรักแร้ของผมถูกไหมครับ ซึ่งบางท่านก็มือหนัก บางท่านก็มือเบา หรือเบามากครับ ถ้าเบามากลูกกลิ้งกลิ้งไม่ไปครับ อยู่ที่เดิม ถ้าเผื่อบางท่านมือหนักมาก กลัวกลัวอะไรครับ กลัวน้ำยามันออกมาไม่ไม่เยอะไง เพราะว่าถ้าออกไม่เยอะเดี๋ยวมันจะดับไม่อยู่ในกลิ่นไง ถูอ่ะข่มเข้าไปครับ ถูครับ เออโหครับ หัวสั่นหัวคลอนเลยครับ ถูเข้าไปครับ สองข้างครับ วันสองวันก็คงไม่เป็นไรนะครับ ลองถูสักเดือนหนึ่งดีครับ เป็นแน่ครับ สิ่งที่เห็นก่อนอย่างแรกนะครับ เมื่อทำการใช้โรลออนเป็นระยะเวลานานนะครับ คืออะไรครับ หนังไก่เกิดขึ้น เป็นรูขุมขนที่เปิดกว้างครับ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ที่ถู ถู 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 มันก็จะเปิดครับ รูขุมขนเนี่ยมันจะเปิด เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วครับคุณลองดูนะครับ เป็นแผลเนี่ย เป็นมีดบาดปั๊บ แล้วเราเนี่ย เอามือไปเพเยออย่างเงี้ย ลูกกลิ้งก็เหมือนกันทำหน้าที่เหมือนกันครับไปเพเยอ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 เข้าครับสุดท้ายครับปุ๊บมันก็กลายเป็นหนังไก่ถูกไหมครับพอเป็นหนังไก่เสร็จปุ๊บเราถูนานมันเข้าครับตัวของลูกกลิ้งเนี่ยเราต้องเข้าใจธรรมชาติเขาด้วยนะครับว่าตัวลูกกลิ้งเองใช่ครับมันมีเป็นมอยเจอไรเซอร์เป็นอะไรที่เป็นน้ำยาอยู่ข้างล่างขวดก็จริงแต่ว่าทุกวันที่เราใช้เนี่ยไม่ใช่ว่าเราใช้ทุกๆเวลาเนี่ยครับ เราใช้ตอนเช้าแล้วเรามาใช้ตอนเย็นหรือบางท่านพกไปที่ทำงานครับลูกกลิ้งตายลูกกลิ้งล็อกเกิดขึ้นครับลูกกลิ้งตายลูกกลิ้งล็อกเกิดจากอะไรครับเกิดจากการที่น้ำยาครับที่ใช้เป็นผันน้ำกลิ่นกายเนี่ยมันเข้าไปโอบรอบๆกับไอตัวของลูกกลิ้งครับ ทำให้เกิดปัญหาอะไรครับเมื่อทิ้งไว้มันแห้งไงครับเผื่อว่าแบบลูกกลิ้งเนี่ยน้ำยาอ่าน้ำกลิ่นกายมันไม่แห้งมันก็คงเหนอะหนาน่าดูพอมันแห้งมันเกิดอะไรขึ้นครับคราวนี้ตัวของลูกกลิ้งของโรลออนอ่ะ มันไม่แบบทำการหมุนหมุนไม่ได้อะพูดง่ายๆเออมันก็คือฝืดนั่นแหละนั่นไงครับคือปัญหาครับเมื่อเกิดการฝืดเกิดขึ้นครับเวลาถูจึงทำให้เกิดรอยดำเกิดขึ้นนะครับเพราะว่าเราต้องออกแรงข่มเพื่อให้ลูกกลิ้งมันกลิ้งเอาน้ำยาออกมาครับซึ่งมันก็จะออกแรงตอนสตาร์ทหนักๆครั้งแรกครับ ปืดแบบนี้เฮ้ยไม่ไปเว้ยปืดสองเงี้ยครับเหมือนชักกระตุกอ่ะพอมันกลิ้งไปได้ปุ๊บรถมันสตาร์ทแล้วครับคราวนี้สบายละข้างสองแต่ใครจะรู้ว่าข้างแรกครับฉันไปแล้วนะเว้ยฉันไหม้อยู่แล้วฉัน burn ไงฉันโดนถูไปปัญหาถัดมานะครับถ้าหากคนที่โกนขนรักแร้ นะครับ ก็คงไม่มีปัญหาครับก็คงมีปัญหาเฉพาะหนังไก่กับเป็นรอย burn ที่เกิดจากการใช้นะครับแต่ถ้าหากว่าไม่ชอบโกนขนรักแร้ครับเมื่อนำโรลออนมาใช้โรลออนเนี่ยมันก็จะมีช่องว่างระหว่างลูกกลิ้งนะครับกับตัวของตัวน้ำยาที่อยู่ข้างล่างนะครับเพื่อว่าเวลาที่เทปุ๊บลูกกลิ้งจะนำพาตัวน้ำยาน้ำกลิ่นกายออกมาได้ใช่ไหมครับมันมีช่องว่างอยู่เมื่อมีช่องว่างครับตอนที่เรากลิ้งไปใช่ไหมครับมันก็กินขนรักแร้ไปเพราะว่ามันก็พันเข้าไปในลูกกลิ้งนะพันไปบางทีโอ้เอาหลุดเข้าไปเอาเวลาตายหาแล้วอย่างเงี้ยทำไงครับมันหลุดเข้าไปมันก็ผสมในน้ำยาแบบระงับกลิ่นกายไปเลยครับแค่นั้นเองไม่มีอะไรครับที่มันหลุดออกไปมันเกิดอะไรครับ เอ้ารูขุมขนมันไม่มีขนแล้วมันก็เป็นรูสิครับพอเป็นรูเสร็จปุ๊บพอมันเจอกับน้ำยาที่เป็นกายเจ็บแสบสุดท้ายก็คือเกิดการอักเสบครับ โอ้โรลออนนี่ครับร้ายกาจมากในส่วนตัวผมนะเพราะว่ามันทำให้ผมเจ็บช้ำน้ำใจกับกับริ้วรอยตุ่มแดงๆอยู่ใต้ผิวครับเผลอๆวันนี้คดีอักเสบเป็นหนองอีกโอ้ ต้องไปหายากินอีกเหนื่อยครับท่านอาจจะยังไม่เข้าใจว่าเออเราใช้นานก็ช่างมัน burn ก็ช่างมัน จะดำไปก็ช่างมันใช่ไหมเป็นหนังไก่ก็ช่างมันเราเป็นผู้ชายอยู่แล้วไม่แคร์แน่นอนครับ ผู้ชายไม่แคร์ครับเราอ่ะเป็นผู้ชายผิวขาว ตี๋สูงหล่อ โรลออนนานเกินไปเกิดอะไรขึ้นครับรักแร้ดำเวลาโชว์มาครับผิวอื่นขาวหมดครับแต่ตรงนี้ครับดำครับดำถาวรเลยนะครับไม่ใช่ดำบำชั่วครั้งชั่วคราวนะดำถาวรเลยครับ แก้ยากมากครับเพราะว่าจะใช้แก้ทีก็คงอาจจะต้องศัลยกรรมกันนะฮะมันก็ลำบากไงเนี่ยครับที่ผมจะบอกว่าท่านชายก็ควรที่จะระมัดระวังนะครับว่าการใช้โรลออนเนี่ยมันก็ทำให้เกิดผลตรงนี้ขึ้นนะครับแล้วก็ทำให้เกิดเป็นรอยดำที่เกิดการเสียดสีถาวรและตามมาด้วยการอักเสบที่ค่อนข้างรุนแรงนะครับถ้าหากว่ามันกินเส้นขนของคุณเข้าไปหลายเส้นนะ จะอาจจะรู้สึกแบบ เหมือนใครแกล้งอะประมาณนี้เจ็บมากนะครับผมก็หลายท่านก็คงคิดได้แหละเออทำไงล่ะคราวนี้มันมีผลิตภัณฑ์อะไรในแก้ปัญหาไหมมีครับมีแน่นอนมันดึงขนใช่ไหม มันต้องถูหลายครั้งใช่ไหม ลูกกลิ้งมันล็อกใช่ไหมเห็นไหมปัญหาปะเสียเวลาเยอะใช่ไหมฉันรีบไง ตื่นสายไปโรงเรียนไม่ทันฉันรีบอ่าเงี้ยผู้ชายก็ครั้งสองครั้งจบเงี้ยก็มีผลิตภัณฑ์เข้ามาตอบโจทย์นะครับก็คือเป็นพวกกลุ่มสเปรย์กลุ่มสเปรย์เนี่ยมันดียังไงครับ แน่นอนครับสเปรย์ที่ผมแนะนำเนี่ยคือมันเป็นสเปรย์ Refresh นะครับผมเป็นสเปรย์ที่ใช้สำหรับระงับกลิ่นกายนะครับข้อดีที่เราจะได้รับจากการใช้สเปรย์ Refresh ที่ไม่เหมือนกับสเปรย์อื่นในท้องตลาดนะอันแรกครับพ่นครั้งเดียวครับอยู่ทั้งวันหลังอาบน้ำพ่นครั้งเดียวเลยคุ้มทั้งวันครับไม่ต้องมาคอยพกไปแล้วก็ที่สำคัญคือไม่ต้องมาคอยซ้ำระหว่างวันนะครับ คุมกลิ่นเอาอยู่จะทำกิจกรรมอะไรก็ไม่ต้องกังวลว่ากลิ่นตัวจะออกนะเราไม่ต้องมาคอยเจ็บนะครับขนที่มันดึงไม่ต้องคอยเจ็บอันนี้คือเราได้แน่ๆครับเพราะมันเป็นแบบพ่น ใช้ Refresh ประหยัดเวลาครับพ่นปื้ดเดียวอยู่เลยนะครับอาจจะพ่นครั้งสองครั้งแค่นั้นครับจบเลยครับไม่ต้องรอแห้งครับสะบัดสะบัดครับใส่เสื้อปุ๊บไปทำงานเลยครับ ไม่ต้องกังวลครับกลิ่นกายคุมเอาอยู่ครับถัดมานะครับไม่ต้องกลัวว่าตัวของสเปรย์เองนะครับจะไปทำให้เราแบบรู้สึกเจ็บเวลาที่ใช้งานทุกๆครั้งบางท่านเนี่ยก็ยังอาจจะเห็นว่าตัวโรลออน เรายังอยากใช้เพราะว่าราคามัน อาจจะถูกหาง่ายนะครับแต่ว่าลองคิดสักนิดนะครับว่าข้อเสียที่ได้รับกับผลดีที่ได้จากการใช้สเปรย์ Refresh มันอะไรมันคุ้มค่ากว่ากันนะครับปัจจุบันในท้องตลาดนะครับสเปรย์เนี่ยมันก็ไม่ได้ราคาแพงแล้วนะครับ แต่ก่อนนี้อาจจะใช่ต่างกันเยอะแต่ตอนนี้คือผมว่ามันไม่ต่างกันแล้ว ควรจะเป็น choice ที่เลือกใช้เพื่อป้องกันและการแก้ไขปัญหานะครับไม่ต้องมาคอย renovate ใต้รักแร้เรานะครับอาจจะต้องไปปะผุโอ้โหทำสีใหม่อย่างเงี้ยเพราะว่ามันมันดำอย่างเงี้ยมันเจ็บมันอักเสบต้องกินยาต้องอะไรต้องเจ็บตัวนะครับสมาชิกทุกท่านนะครับที่ มีกลิ่นตัวนะครับหรือเริ่มมีกลิ่นตัวหรือเริ่มเข้าสู่วงการใหม่ๆนะครับได้ลองพิเคราะห์พิจารณาดูสักนิดหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ครับกับเภสัชลักบี้นะครับความเข้าใจกับ กลิ่นตัว ทุกๆเรื่องนะครับกับผมบายเภสัชลักบี้สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ